ว่าอย่างผัวปวดในหัวใจ ฉันรู้เมื่อไหร่ ว่าเขาไม่มีเมีย อยู่กับฉันไม่เคยพอเพียงแต่พอได้เมียให้เมียมาด่า ได้โปรดอย่าคิดว่าแย่งผัวราคาไม่แพงว่าพี่จะหาพื้นดินไม่ไหล
ทำไม
ต้องไว้พุทธา
ไม่ได้
ก็มาหลอกกันให้ทำสัญญาฉันจึงเสียท่าเพราะคำชายลวง ไม่เคยเห็นเขามาเดินควงโปรดเถิดพี่หลวงฉันยอมเป็นรอง
ไปลองเริงไงก็ไม่ได้ไม่ได้ท่าน
มันเป็นยังไงไม่ได้เรา
อืม ปรองดองกันเถอะ ไม่ดองแล้ว แต่แค่ยังฉันนะเสียหินเท่าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใครอยู่แล้ว ทองทอง แต่แค่ที่ไหนมีทองล่ะ
อ๋อแล้วนี่อะไรล่ะ
ต้องร้อง ต้องร้องด่ามั่ง
อ้าวเลย
โกรธเอ้ยโกรธโดดพรวดพลาดชี้หน้าด่ากาดว่าอีจิ๊กกี
ว่าจะตายมาด่าจะเราจิกกี
หาผัวไม่ได้ก็หรือไงเจ๊หาผัวไม่ได้ก็หรือไงเจ๊ถึงได้ลอเล่มาหาแต่แค่นี้
ไงจะไม่ได้มาหาข้าที่ฉันมาเอง
แม่จะกลางตำราด่าก็ให้แสบแม่จะกลางตำราด่าก็ให้แสบแม่อีนี่อีแกบแสบกันไหมนี่
เอาให้มันด่าหาหาว่าฉันแสบน่ะ
ทำไมจ๊ะ อีตั้งชัยก็อีชัยโปแม่อีตั้งชัยก็อีชัยโปแม่อีตั้งโออีตะหู้ยี
มันด่าฉันนะผู้หญิง
กินกับข้าวต้มอร่อยดี
มันทำด่าโจ้หรือแม่โอเลี้ยง
อ๋อ
มันทำด่าโจ้หรือแม่โอเลี้ยงเห็นฉันไม่เถียงแล้วแม่บะหมี่
ด่าน้องฟังอยู่แล้ว
อร่อยดีอร่อยดี เอาอะไร
ใจเย็นนะ ตายแล้วได้เชื่อทานนะดีกัน
เอาละครับเดี๋ยวพบกับตลกสี่ดาวใหม่โอกาสหน้าโชคดีครับ